ก็เดี๋ยวไปปรึกษากัน
ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านอธิบดีและก็ท่านเจ้าหน้าที่ ในวันนี้นะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะฮะที่ท่านอธิบดีได้ ลงมารับเอกสารด้วยตัวท่านเองนะครับส่วนเรื่องเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเรื่องพหุวัฒนธรรมเนี่ยนะครับในเรื่องการนับถือศาสนาเนี่ยผมเข้าใจว่า บ้านเราประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเมืองศาสนาพุทธของเราเนี่ยรับวัฒนธรรมทุกวัฒนธรรมนะครับทุกศาสนาเราอยู่ด้วยกันมาอย่างสงบมาโดยตลอด แต่สิ่งที่เราชาวพุทธเนี่ยนะฮะถูกลุกลานมาโดยตลอดนะฮะจากลัทธิอิสลามเนี่ยนะฮะกระทำกับเรามาโดยตลอดแล้วก็นะครับลุกลานทั้งทางเศรษฐกิจเช่นตาฮาลานมาเก็บเงินพวกเรา นะฮะประชาชนทุกคนนะครับการเข้าไปในโรงเรียนนะฮะโดยมีเด็กนักเรียนคนสองคนแต่ต้องให้เราทำตามวัฒนธรรมของเขา นะฮะห้ามกินหมูห้ามอย่างงู้นห้ามอย่างนี้คือเขามีแค่สองคนแต่เขามาเรียนในโรงเรียนพุทธอ่ะ ใช่ไหมเราไม่สามารถไปเรียนในโรงเรียนเขาถ้าเราไปเรียนในโรงเรียนคริสต์ในที่ลาดพร้าวไอ้ทานโทษครับไอ้อิสลามเนี่ยนะฮะที่ลาดพร้าวมีหลายโรงเรียน แล้วเราขอเขาบอกเราขอพระพุทธเข้าไปตั้งทำห้องให้เรากราบไหว้ให้นักเรียนไทยได้ไหว้ได้ไหมผมคิดว่าไม่มีทางที่เขาจะยอมรับพวกเรา พวกเราถูกลุกลานมาโดยตลอดนะฮะการลุกลานทางวัฒนธรรมนะฮะทาง ด้านการศึกษาก็ดีนะครับ โดยเฉพาะผมต้องเรื่องนี้ผมขอตำหนินะครับ อย่างแรงเลยเรื่องเกี่ยวกับ ประเพณีต่างๆของชาวไทยพุทธของเราปัจจุบันนี้เหมือนกับว่าถูกละเลยถูกละเลือนยิ่งเรื่องสำคัญคือวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวัน ยูเอ็นก็ถือเป็นวันแห่งโลกเลยใช่ไหมฮะวันของโลกเลยที่เขายกย่องพระพุทธศาสนาของเราแต่เดี๋ยวนี้กิจกรรมนี้นะฮะ ทาง กระทรวงของเราก็ไม่ได้ ดูแลไม่ได้ทำให้มันยิ่งใหญ่เหมือนครั้งที่สมเด็จ ญาณสังวรท่านอยู่แล้วก็ทำยิ่งใหญ่มาก สังฆราชทั่วโลกมาประชุมกันสงฆ์ทั่วโลกมาประชุมกันเนี่ยฮะ ทำให้สิ่งเหล่านี้ยิ่งใหญ่และประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธที่เป็นหลักของพุทธในขณะนี้นะครับผมอยากกราบเรียนท่านอธิบดีให้ช่วยดูแลสิ่งนี้นะครับให้ชาวพุทธของเราเนี่ยกลับมาเจริญรุ่งเรืองนะครับให้ชาวพุทธของเราแข็งแรงแล้วก็วัฒนธรรมนะฮะเผ่าพันธุ์ไทยของเราอย่าถูกลุกลานให้ต้องคงอยู่นะฮะทั้งวัฒนธรรมทั้งเผ่าพันธุ์ของคนไทยเรานะฮะก็กลับท่านเท่านี้ก่อนครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ก็เดี๋ยวในเรื่องยังไงก็เดี๋ยวจะประสานกันไปนะครับให้ทางเราได้
ครับ ครับท่านครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณท่านมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
มาช่วยประเทศไทยนะ
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ